โอเค ตัวนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ ใส่ไปประมาณสักกำมือครับ ตัวนี้เป็นหัวอาหารไก่เล็กครับบด ใส่สัก2กำมือครับ ได้เหยื่อครับ แล้วก็เหยื่อที่เหลือครับใส่ไปเลย โอ้ถ้าตก หมายธรรมชาติยี่สกครับกินได้เลยครับนี่ กินนิด พอดี สวัสดีครับ วันนี้ก็พาน้านามายังบ่อดินดอนยอครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าครัวริมน้ำแม่ต๋อยครับ บ่อตรงนี้ค่าบริการเขาคิดคนละ100 บาทครับ ลงกี่คันก็ได้ครับ ปลาส่วนมากที่เห็นน้านาเขาได้กันก็จะมีปลาจีนปลานิลปลายี่สบครับ ก็มีหลากหลายครับ หลากหลายชนิด เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็มี น้านามาท่านหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ ทางบ่อเขามีซุ้มให้ครับ มีซุ้มอยู่ประมาณ 2 3 4 ซุ้มครับ 4 ซุ้ม 5 ซุ้ม 5 ซุ้ม ที่จอดรถก็สะดวกสบายครับ ช่วงนี้ก็ เหมือนปลาเริ่มจะตัวโตขึ้นมาหน่อยครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางบ่อเขาได้ลงปลาหรือเปล่า ถ้ายังไงก็น้าๆก็โทรสอบถามดูครับ พิมพ์ในGPS แผนที่หรือพิมพ์ว่าครัวริมน้ำแม่ต๋อยครับ มีเบอร์มีอะไรให้สอบถามครับ วันนี้ก็มากับไอ้ตัวป่วนครับ ดุกดิก เก็บกิกี้ครับ ไฟก็มีครับสะดวกสบายครับ มีไฟมีซุ้มให้นั่งเรียบร้อยครับ คิดค่า หัวคนละ100 บาทครับ นานาก็มาแต่เช้าครับผมมาเจอนานาแล้ว วันนี้ก็ลงเบ็ด8คันครับ เสียงเขาจุดประทัดไล่นกครับ กิกี้กิกี้กลัวครับ <laughs> สั่นเลย <laughs> ตอนนี้ก็7 โมงแล้วครับ7:09 น.วันนี้เป็นวันพฤหัสที่13มิถุนายนครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่ากับบ่อเหมา100 บาทลงกี่คันก็ได้เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับ สำหรับเหยื่อครับ ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรลำโบมครับเหยื่อเหลือๆเอามาผสมว่าดัดแปลง เดี๋ยววิธี ดัดแปลงผสมเหยื่อผมลงไว้ในคลิปครับ ผสมให้ วันนี้จะตีฝุ่นครับผสมไม่ต้องให้นิ่ม เป็นเหยื่อเหลือๆครับ เหลือจากการตกแล้วก็เอามาผสมผสานใหม่ โอเค แต่ก็2 เซนครับ เบ็ด จินุ 0.8 เม็ดโฟม ใส่ขนาดให้เท่ากับตัวเบ็ดครับอย่าใส่ลอยเกินไป ปั้นเหยื่อเท่ากับลูกไข่ไก่หรือลูกปิงปองครับช่วงแรกๆก็ปั้นใหญ่หน่อยครับค่อยๆขยับลงมาครับ เม็ดโฟมแปะครับ ตัวนี้จะปล่อยหรือจะแปะก็ได้ครับถ้ามีไส้เดือนหรือ กุ้งหรือจะเกี่ยวเป็นขนมปังก็เกี่ยวตัวนี้เลยครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อครับ เหยื่อที่กองอยู่นี้เป็นเหยื่อเก่าครับ เหยื่อเก่าที่ตกเหลือๆแล้วก็เอาใส่ถังไว้ บางตัวก็น่าจะ2 เดือน อย่างตัวนี้น่าจะ2 เดือนกว่าครับเป็นลาละเดี๋ยวผมเอามาผสมใหม่ครับ ตัวนี้เป็นสูตรแม่น้ำเดือนที่แล้วครับตัวนี้สูตรแม่น้ำตัวนี้ก็น่าจะ2 เดือนแล้วครับ ตัวนี้2 เดือนกว่า เดี๋ยวผมจะเอามาเพิ่มลำครับใส่ลำไปโลนึง เพิ่มกลิ่นมันใหม่เพราะว่าเหยื่อเก่าส่วนมากมันจะออกกลิ่นอับๆหน่อยแล้วก็ ใส่เป็นหัวตาลครับ หัวตาลลงไปสักนิดหนึ่ง หัวตาล ผมแบ่งออกมาจากถังครับ มัดปากถุงมันมีอากาศมันเลยเป็นลานิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ แล้วก็หัวอาหารไก่เล็กผมบดไว้ครับ ตัวนี้เป็น หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับผมก็บดไว้ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก็ใส่ไปสักกำมือหนึ่งครับหัวอาหารไก่เล็กก็กะใส่ไปสัก 2-3 กำมือครับ แล้วก็ตัวทำให้หอมครับ ผงกลิ่นนม ซองนี้ซองละ40 บาทครับ ผมซื้อมาใส่ไม่เยอะครับใส่ประมาณสัก2 ช้อนก็พอครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็พอกลิ่นหอมมากเดี๋ยวตะเพียนเข้าครับ พรุ่งนี้ว่าจะไปแถว บ่อดินครับบ่อดินดอนยอก็เลยจะเอาเหยื่อเก่าๆมา แต่งใหม่ครับแต่งกินใหม่เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเลยครับ อันดับแรกครับเอาลำขยี้กับหัวตาลครับ หัวตาลใส่ไปสักนิดครับ ขยี้หัวตาลก่อนครับ ถ้ามีเครื่องปั่นจะดีครับ พอดี ตัวนี้มันปั่นเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลย เอามาใช้มือผสมเอา เพิ่มความหอมของลำกับ พวกหัวตาลแล้วก็ เครื่องมันหน่อยครับเพราะว่าเหยื่อมันทำไม่นาน ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นนมผง ตัวนี้ก็ใช้ไปหลายรอบครับ ใส่ประมาณสัก2 ช้อนครับ กะเอาเลยครับ โอเค ตัวนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกครับใส่ไปประมาณสักกำมือครับ ตัวนี้เป็นหัวอาหารไก่เล็กครับบด ใส่สัก2 กำมือครับ เสียดายเหยื่อครับ แล้วก็เหยื่อที่เหลือครับใส่ไปเลย โหถ้าตก หมายธรรมชาติยีสมครับกินได้เลยครับเนี่ย กินนิด พอดีพรุ่งนี้จะเอาไปเล่นปลานิลด้วยครับก็เลยให้กลิ่นมันอ่อนลงหน่อย ตัวนี้เป็นลาครับ ลาขาวครับตัวนี้ เอาลาออกก่อน ตัวนี้มันจะมีผสมไผ่เขียวครับตัวนี้จะเป็น สูตรแม่น้ำครับ ที่ทำไว้แล้วก็ ไม่ได้ไปตกครับ เหลือๆครับใส่ไปเลย ก็เป็นลำบ่มครับ ลำบ่ม เรามาใส่ ฟางไผ่เขียวปั่นเฉยๆ กลิ่นนี้หอม หอมได้เลยครับกลิ่น อันนี้ลาขาวครับทิ้ง ใส่ลำเพิ่มครับให้ความหอมของลำขึ้นมาหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมัดปากแล้วก็ ใส่ถุงมัดปากครับ ทุ่นหายแล้วครับ ทุ่นมีอาการ โอ้วิ่งไปนู่นเลยอ่ะ ทันไหม รอดแห้วแล้ว <laughs> อีศพครับ เพิ่งได้แต้มแรกครับเมื่อกี้ ยีสบไซแวน ปลามากินทุ่นครับ ตรงนี้น้ำมัน โคลนมันดำๆครับเวลาเอาขึ้นมาโคลนมันมีกลิ่น ปลามันก็เลย มากินทุ่นผมตีทุ่นไว้คันหนึ่งครับ ฝั่งนู้นก็ได้หลายแต้มครับ ดินน่าจะดีครับตรงนั้น นาเขาตีใกล้ๆครับ เพื่อนนักตกปลาเยอะครับมาไม่ขาดสาย เต็มไปหมดเลยครับ หน้าดินไม่กินเลยครับแถวนี้3ซุ้มครับ1 2 3 3ซุ้ม โคลนมันเป็นดำๆเหม็นๆครับปลามันเลยไม่เข้า เดี๋ยวถ้ายัง กินทุ่นก็จะไล่เปลี่ยนทุ่นหมดครับถ้ามันลงไม่ลงหน้าดิน ได้มาอีกแต้มแล้วครับตัวนี้เอา คันไปไว้ที่นู่นครับ หมายนี้มันโคลนแล้วมี พวกกลิ่นดำๆโคลนครับ เอาไปไว้แถวซุ้มสุดท้ายครับป่ามันเข้าช่วงนั้น แถวนี้เป็น ดินผสมโคลนครับแล้วเอาขึ้นมามันกลิ่นเหม็นๆน้องที่อยู่หมายตรงข้ามก็ กลับแล้วครับ ช่วง 3-4 ซุ้มตรงนี้ไม่เข้าเลยครับมันเป็นดิน โคลนมีกลิ่นครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็ กลับกันเป็นบางท่านแล้วครับ น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไปแล้วครับ น้องก็ ไม่ได้ตัวครับ ตั้งแต่หมาย ช่วงผักกระเฉดครับที่ลงไปในน้ำผักกระเฉด 3 4 บาร์ 1 2 3 4 5 บาร์ 5 บาร์ 3 ซุ้มเนี่ยปลาไม่เข้าครับ เป็นผลพวงมาจาก น้ำครับน้ำมันไม่ค่อยดีแล้วก็ ตรง หมายแถวนี้ มันเป็นดินโคลนดำครับ เวลา เอา ตะกร้อขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อพวกโคลนดำๆมันติดมา กลิ่นเหม็นครับ ปลาเลยไม่เข้า ปลาจะเข้าอยู่ช่วง ซุ้มสุดท้ายครับ ซุ้มที่น้องเขาอยู่ ตรงนั้นน่าจะเป็นดินเหนียวดีครับปลาเลยไปเข้าตรงนั้น ผมก็เอาคันเบ็ดไปวางไว้ตรงนั้น1คันครับห่างๆน้องเขาไปหน่อย ก็ได้ยีสบมาตัวหนึ่งแล้วครับ หมายตรงนี้ ตีทุ่นลอยถึงกินครับ ผมตีทุ่นลอยไว้สองคันก็ได้มา ตัวหนึ่งละ ของลุงตรงนั้นก็ยังไม่ได้ตัวครับมาตั้งแต่เช้า หมายที่มีนานาตรงนั้นก็ได้หลายแต้มแล้วครับหมายตรงนั้นเป็นหมายดังครับหมาย ที่เขามาลงวันสองวันที่ผ่านมาครับได้ไปกันเยอะ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆครับ เผื่อ ช่วงเย็นๆมันมาทักทายอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกว่าจะย้ายไปลง ช่วงท้ายครับ มันไม่มีร่มครับ ก็เลย เอาตรงนี้ไปก่อนครับก็ถือว่ามาเช็คหมาย เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วครับ ก็ถือว่ามันเช็คหมายครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ รอบหน้าก็เดี๋ยวไปลง ช่วงหมายซุ้มหนึ่งครับ เพราะว่าหมาย ซุ้มสองซุ้มสามซุ้มสี่ ป่าเงียบครับป่าไม่เข้า น้ำและโคลนข้างล่างไม่ค่อยดีครับปลาเลยลง ไม่ลงไปข้างล่าง หมายตรงนี้ที่ได้ปลาก็ได้เฉพาะทุ่นลอยครับตีทุ่นลอยไป แต่หมายตรงนั้นก็เอาเบ็ดไปฝากไว้ตรงนู้นครับกับน้องก็ได้มาตัวสองตัว เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับ เพื่อนนักตกปลาก็ ยังเหลืออยู่ ตรงนั้นอยู่2ชุดครับ แล้วก็ช่วง ซุ้มท้ายก็เหลืออีก1ชุดครับ ตรงนั้นปลาจะเข้าดีครับ ถ้าน้าๆจะมาก็ให้ลงช่วงซุ้มสุดท้ายครับตีไม่ต้องไกลครับ ตีลงไปสัก1 เมตรหรือ2 เมตร แล้วก็ช่วง ซุ้มหนึ่งครับ ซุ้มหนึ่งก็ตีไม่ต้องไกล ปลาจะกินเป็นบางจุดครับ แถวจุดพวกนี้ไม่เข้าเลยครับ ปลา เพราะว่าเห็นน้าๆมาหลายท่านก็ไม่ได้ตัวกัน เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ เกือบแห้วครับก็ถือว่ามาเช็คหมาย ได้3แต้มครับ ยี่สบก็ถือว่าไซส์กำลังดีครับ ไซส์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ